ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปดูราคาทองคำกันบ้างนะคะ กับคุณเบญจมามาอินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะคุณเบญจมาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนวดีสวัสดีค่ะคุณพุทธพงศ์ค่ะ
ค่ะราคาทองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ทองสัปดาห์นี้ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ20เหรียญเลยนะคะคุณ
อื
อืม
นวดีคุณพุทธพงศ์คะ
ม ค่ะ
ครับ
มีปัจจัยหลายปัจจัยที่ส่งผลบวกกับราคาทองคำโดยเฉพาะตัวสกุลเงินดอลลาร์เองที่อ่อนค่าต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่หลังจากที่วันศุกร์เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐเนี่ยมีการประกาศ ระงับไม่ให้มุสลิม7ชาตินะคะเข้าสู่ประเทศสหรัฐก็สร้างความกังวลให้กับตลาดสหรัฐเองกดดันให้ดอลลาร์ร่วงลงนะคะหลังจากนั้นวันอังคารค่ะที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองรวมถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองด้วยนะคะก็มีการกล่าวถึงประเทศเยอรมันจีนแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะว่าจงใจลดค่าเงินเพื่อเขาเรียกว่า สร้างความได้เปรียบทางการค้านะคะซึ่งทำให้ตลาดตีความว่านี่คืออีกหนึ่งสัญญาณที่ทำให้
ครับ
มองว่ารัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐน่าจะดำเนินนโยบายในแง่ที่อยากให้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่ามากกว่าค่ะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะการที่เฟดค่ะประชุมเฟดเองนะคะถึงแม้ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้แต่การที่แถลงการหลังการประชุมเฟดเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณในการคุมเข้มนโยบายทางการเงินที่แข็งกร้าวมากนะคะ
อืม
อืม
ปัจจัยนี้เองก็เลยทำให้สกุลเงินดอลลาร์ยิ่งอ่อนค่านะคะ
อืม
สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าแบบนี้ก็เลยหนุนให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นค่ะเมื่อวานนี้ขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดบริเวณ 1,225 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
อืมครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบหลายสัปดาห์เลยค่ะก่อนที่จะเริ่มลดช่วงบวกลงมาในวันนี้ค่ะ
ครับ
อืมค่ะอย่างนี้นี่ช่วงนี้นี่กลยุทธ์ที่ถ้านักลงทุนจะต้องทำเนี่ยควรจะแนะนำยังไงดีคะ
ยังเชื่อได้ว่าการลงทุนระยะสั้นในกรอบของราคารวมถึงกำหนดจุดทำกำไรแล้วก็จุดตัดขาดทุนให้ชัดเจนยังเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับการลงทุนในระยะนี้ที่ราคาทองคำมีความผันผวนตามข่าวต่างๆค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โดยที่เรามองว่าการที่ราคาทองคำกลับขึ้นมายืนเหนือ 1,200 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่งก็เสริมมุมมองในเชิงบวกให้กับราคาทองคำมากขึ้นค่ะแต่เบื้องต้นยังมองว่าราคาทองคำในระยะสั้นยังมีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะดังนั้นอยากให้เก็งกำไรในกรอบดูกรอบแบบนี้นะคะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นแนวรับแรกวันนี้อยากให้ดูแถวๆ 1,211 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับ
ถ้าหากราคาทองคำตลอดวันสามารถทรงตัวเหนือแนวรับนี้ได้นะคะใครที่รับความเสี่ยงได้มากก็เข้าซื้อบริเวณนี้ได้นะคะเพื่อรอการดีดตัวของราคาค่ะถ้าหากราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปไม่ทำไฮใหม่เหนือ 1,225 หรือว่าไม่ยืนเหนือแนวต้าน
ครับ
1,230 แนะนำขายทำกำไรออกไปก่อนค่ะแต่ถ้า
อ
อืม
ยืนเหืนือ
ม
1,230 ได้ถือต่อค่ะรอทำกำไรแนวต่อไปที่
อืม
1,241 แต่สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะคะ
ค่ะ
รอการอ่อนตัวของราคาลงมาแถวแถว 1,200 ถึง 1,205 แถวนั้นก็น่าจะเป็นจุดซื้อที่ปลอดภัยค่ะแล้วก็ตั้งกำหนดจุด stop loss ไว้บริเวณ 1,200 ค่ะก็คือถ้าหลุดก็ให้ถอยออกมาก่อนค่ะเพื่อรอซื้อที่แนวรับต่ำกว่าค่ะ
อืม อืมค่ะอย่างวันนี้จีนกลับมาเปิดทำการนี่มีผลอะไรกับราคาทองยังไงไหมคะ
ก็ยังไม่มีผลมากนักนะคะแต่อยากให้ดูอาจจะสัปดาห์หน้ามากกว่าค่ะน่าจะมีการเข้ามาซื้อขายค่อนข้างจะ
ค่ะ
เต็มรูปแบบนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเช้ามาราคาทองคำก็ปรับตัวลงนิดหน่อยค่ะแต่เชื่อได้ว่าเป็นการปรับตัวลงเนื่องจากแรงขายทำกำไรมากกว่าแล้วก็การปรับตัวลงเองก็เรียกได้ว่ายังยืนเหนือแนวรับระดับ
อืมค่ะ
1,211 ก็ยังถือว่าแรงขายทำกำไรก็ไม่มากนักค่ะคุณนงวดี
อืมค่ะ
ครับ ทิศทางค่าเงินบาทเนี่ยเป็นดูแล้วเป็นไงครับก็แข็งช่วงนี้ก็ยังแข็งอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะก็ยังแข็งนะคะเนื่องมาจากตัวสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยค่ะปัจจัยหลักๆก็คือตัวดอลลาร์อ่อนค่าก็ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องนะคะแต่วันนี้ก็ยังมองว่าค่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 35 ถึงประมาณ 35.10 บาทต่อดอลลาร์ค่ะยัง ยึดตัวสกุลเงินดอลลาร์เป็นสำคัญนะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลทำให้ตัวค่าเงินบาทเคลื่อนไหวนะคะในขณะที่สัปดาห์หน้าเองก็จะมีการประชุมกนง.ด้วยนะคะ
ครับ
วันพุธหน้าเองเนี่ย เชื่อได้ว่ากนง.น่าจะยังคงดอกเบี้ยไว้ตามเดิมนะคะแต่จะต้องติดตามทรายหลังจากที่การประชุมเสร็จค่ะว่าจะมีการส่งสัญญาณจากธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่ามีการส่งสัญญาณในแง่ที่ว่า ไม่อยากให้ค่าเงินบาทแข็งค่าเกินอะไรเงี้ยนะคะน่าจะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าได้ในระยะสั้นๆเช่นกันค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับคุณเบญจมาครับ
อืม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ